สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้คนกลางป่าสายลุยกับสิมาหาเห็ดอีกมื้อที่สองเด้อ ไปกันเลยไปเบิ่งเลยบัด ไป สิพาพี่น้องหาเด้อไปทางไหน มันก็จะงามแบบอยู่ประมาณนี้ได้อเห็ดอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อนี่เด้ คนกลางป่าสายลุยมากับมื้อนี้มากับสาวผู้ไทยดงหวายเด้ สาวสาวไทยบูบ่มามื้อนี้ เขาก็บ่ได้เอาผ้ามา นี่สวยไหม
โอ้สุดยอดสุดยอด
สวยมาก ดอกที่หนึ่งดอกที่สอง นี่บ่มีผ้าได้ทั้งตีน นี่ นี่สงสัยเอื้อย
โอ้ ยสุดยอด
คนกลางแล้วก็ คนเล็กเด้อ ไปกันเลย
สวยๆไปต่อต่อต่อ
ต่อเลยต่อเลย
ปาดอ่ะจุ่มแน่จุ่มแน่ ปาดพี่น้องสุดยอด <laughs> สวยๆนี่
สุดยอด
ดอกแรกแห้งหมานแม่นบ่นี่
ว้าวแหกหมานแหกหมานแหกหมาน
เออหมาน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 ไปต่อไปต่อ
หมานไผหมานมัน เด้อเด้อเด้อสิพาพี่น้องหาเด้อ
ไปเลาะไป
หาไม่หนีได้เยอะ ไปไหนไปเห็นเด้อ ก็เด้อกำลังพาพี่น้องหาได้หนิ กำลังพาหาอยู่เด้อ นี่เจออีกแล้ว
พ่ออีกแล้วบอก
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
โอ้ยพ่ออีกแล้วพี่น้องไปไปไป
เจออีกแล้ว
พ่ออีกแล้วเพิ่นว่า
แต่อันนี้คือบ่เห็นหมูเลย
ใส่ใส่
คือบ่เห็นหมูมันดอก
ใส่ดอกมัน
ใส่เด้ดอกขึ้น
โอ้พี่น้อง
ใส่งอบอ่ะ
มึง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 
นี่เอ้ย
โอ้นี่นี่นี่
เข้ามาเลย ดวงบ่ปานใดเนาะเห็นแต่ดอกบานอยู่
นี่ เห็ดกำลัง
นี่กันแล้ว
มามันนี่มาเนาะ
มามื้อนี้หมานเด้อบ่คือมื้อนั้นเด้
ดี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  เอ
อ
อ
มีแต่ดอก
พอแล้วน้องคนที่สี่
งามงาม คนที่สี่คนที่ห้าสิบดอกก็พอเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ยาก
เบิดแล้วบ่
ฟังเขา เราก็สิทำมันมีอยู่นะ
กินตะกร้าไว้ยกปุ๊บ โอ้ยหมดกะกัดนะพี่น้อง
เห็นดอกใหญ่กว่านี้ เห็นอ้ายพ่อ โอ้ตายเด้อ มีแล้วเห็ดก่อออกเขาบอก เป็นไง มาสิเฮ็ดถือเอา มาสิถือเอาเฮ็ดเฮ็ดซะก่อนกล้อง ถือแล้วก็เว้าได้อยู่ดอก
อืม
เองซะก่อน
เดี๋ยวเด้อ
เจ้าก็แต่งซะก่อนโหลดใหม่ โหลดเอาใหม่หนังหางเทื่อมันสิเห็นหลายกว่าเก่าเด้ เต็มที่เมื่อตัดต่อ ยากจังได๋ ไม่เขา เอาไม่เขาเฮ็ด เอ้ย พี่เห็นอีกแล้ว
เด้อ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 
นี่คือเฮ็ดหยังเลย มันก็กินได้คือกัน แดง
โอ้ยสวยสวยสวย
สามดอกโอ้ บ่ขี้จักดอกเด้อนี่เด้อ นั่นเด้อ
ดอกยัง
นี่เด้
ดอกน้อยๆดอกน้อยๆแตกแล้ว
แตกเบิดแล้ว เหยียบแล้ว
ไปต่อ ดอก
ย่างมาเรื่อยๆย่างมาเรื่อยๆก็เห็นอีกได้พี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วนะ สีขาว สีขาวมันสีเหลือง ภาพอันนี้มันบอก ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ไปหาดอกงามมันยังสิเห็นอยู่ โอ้ยคนย่างกับเขาสิมึงหันเนาะ นี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง เขาคือบ่เห็นคือเขา มานเด้อมานเด้อนี่เด้อ เออไข่มัน เอ้าไข่มันนี่คือสิโยนให้บ่ <laughs> นี่ บ่เสือมันเด้อไข่มัน มันบ่มีหลักฐาน ง่าบ่ง่าเลยเนาะ ผู้อยู่เฮือนพุ่นเลย เสี่ยวซานกว่าหมู่
กินหลายลืมกินฮอดข้าวข้าวน้ำคักหลายมวนหลาย
นี่คือไข่เด้อจะไข่ยังไง คนผู้เชี่ยวชาญบ่ได้มานำโอ้ยลม <laughs> อ้อ
ขาวค่ะพี่น้อง
เบิ่งผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบ่ได้มาแล้วบ่จักเฮ็ด
เห็ดละโงกขาวอันนี้แมน
ขาวบ่
แมนอันแบบเมาเมานะ ขาวแบบออกเมานะ
โอ้ บ่ได้
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่อยากตาย
อะ ยันเปอร์เซ็นต์
โอ้ยมามามาเอามา
บ่ได้ขุดฝังไผเด้อ
ว่าตายแน่นอนอันนี้รับรองอันนั้นเอาไว้ให้ผู้อื่นซะมันหน่อย
ฝังครึ่งหนึง ว้าวเห็นอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เห็นอีกแล้วเด้อ มาเบิ่งซอยน้ำแหน่สาวผู้ไทยเอ้ย ว้าวว้าวว้าวสีเหลืองเด้อบาดนี้เด้อ สีเหลืองสีเหลืองงามงาม ดี ดี ดอกเถามันก็เอารถเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่มันได้นี่ นี่แหละพ่อแม่คุณ เออ สาวผู้ไทยห้องพี่น้องเอ้ย สาวผู้ไทยห้องแล้ว สาวผู้ไทยว่าไปถึง คนกลางป่ากำลังเก็บเห็ดเด้อ งามบ่พี่น้อง งามบ่งามบ่ งามมาก ประมาณนี้เด้ถ้าเพิ่นออกถ้าไผบ่เอานี่ สิได้เป็นหมู่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มานี่ เด้ ออกนี่ เด้อสาวผู้ไทย คนกลางป่าเอาก่อนสาวผู้ไทยเอ้ย เอ้ หลังจากเขาอันเก็บมาได้หมู่ขาววันนี้เพิ่นก็มาเห็นหมู่แดงเหลืองได้บาด หมูเหลืองหมูเหลืองเด้อ นี่เด้ งามเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่ สีเหลืองนี่คือเห็ดละโงกเพิ่นว่าได้ คนกลางป่าบ่เคยรู้จักเด้อ ยังบ่ทันเบิดได้พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ว้าว ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย งามบ่ เดี๋ยวก็สิคอยเก็บเอา งามบ่พี่น้องงามบ่ เอา มาบังเห็นหยังอันมาบังพี่น้องเห็นหยัง งามบ่ ว้าว ซี่ให้เบิ่งเด้อซี่ให้พี่น้องเบิ่ง จังไดล่ะนี่จังไดล่ะนี่จังไดล่ะนี่ คนกลางป่าสายลุย เนาะ จังไดเนาะ ว้าว สีสันจะเป็นแบบนี้เด้อ เด็กขาวอันนี้ โอ้ยโมเมนขาวเนาะเหลือง อาทิตย์ ตื่นเต้น ว้าว ดอกงามๆ ดอกสวยๆ เออ ประมาณนี้ นี่ละบ่เพิ่นหั่น นี่ละบ่พี่น้อง เบิดแล้วมั้งเบิดแล้ว ราโงกเขาเรียกว่าราโงก เฮ้ย เออได้หมูหนึ่ง ได้หมูหนึ่งเก็บอันนั้น คนกลางป่าสายลุย แมนอยู่บ่พี่น้องอันนี้บ่แมนแมนอยู่บ่ให้พี่น้องเห็นแมนอยู่บ่นั่นนี่ เบิ่ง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 ปืดก่อน แมนว้าวว้าวงามแท้ แม่นเห็ดละโงกอยู่บ่พี่น้อง เห็ดละโงกอยู่บ่ นี่อยู่บ่หมู่เพิ่นนั่น ว้าว เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ มื้อนี้สาวไทยบูบ่มา มากับสาวผู้ไทยดงหวาย คนกลางป่าสายลุย ลุย หาเห็ดนี่เด้ดอกหนึ่ง ดอกเพิ่นก็จะประมาณนี้เด้อ บ่สมบูรณ์ปานใดถ้าสมบูรณ์นี่สิดอกใหญ่ อันนั้นเด้บ่แม่นแม่นบ่พี่น้อง หมุนปลาแล้ว หมุนปลาหมุนปลา เฮ้ย นี่แหละ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ บ่แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ โอ้ มีดก็บ่ต้องใส่เนาะยาก บ่ต้องใส่มีด ใส่มือเลย นี่ จะประมาณนี้เด้อ มามือนี้ยังบ่เฒ่า มามือนั่นได้ดอกเฒ่า ได้ดอกเฒ่าแล้ว มือนี้บ่ได้ดอกเฒ่าเด้อ มีแต่ดอกหนุ่มๆ